เสื้อผ้าสีสุภาพและสีดำนะคะ ที่จะใส่ใช้ใส่ช่วงนี้ ก็ เพื่อนๆก็คงมีประสบการณ์กันมาพอสมควร ใส่ยังไงก็ได้นะคะ ใส่ให้สุภาพถ้าเราอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนก็ง่ายๆ จะเป็นลายลายจะเป็นสีขาวลายดำสีดำลายขาว ถ้าเราจะออกข้างนอกก็ ไปงานอะไรก็จะพิธีรีตองขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง วันนี้JeezzyYก็นำเสนอทำคลิปให้ชมง่ายๆสบายๆนะคะ ตามสไตล์เพื่อเป็นแนวทางชี้แนะพูดคุยเล่าสู่กันฟัง เผื่อใครคิดไม่ออกนะคะ อย่างเงี้ยขาวๆดำๆหรือสีครีมปนดำหรือสีขาวล้วนอย่างนี้ก็ใช้ได้หมด หรือสีดำจะมีขีดขาวลายขาวเล็กๆอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะคะสำหรับที่เราจะใส่อยู่กับบ้านหรือออกไปไหนเล็กๆน้อยๆหรือใส่สีม่วงอมดำอย่างเงี้ยนะคะ สีม่วงอมเทาอมดำอย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นสีสุภาพไว้อาลัยได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดสำหรับออกงานเลยก็ต้องสุภาพเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับการงานต่างๆ หลายๆท่านก็คงมีประสบการณ์ในการออกงานไปงานต่างๆมาแล้วนะคะ ถ้าเผื่อธรรมดาทั่วไปก็ให้เป็นเบสสีดำนะคะ ไม่มีสีแดงสีเหลืองเข้ามา เกี่ยวข้องก็ใช้ได้หมดนะคะ เราอยู่บ้านเราก็เนี่ยในช่วงไว้อาลัยประมาณหนึ่งปี หรืออาจจะยาวถึงสองปีเนี่ยก็ใส่ได้หมดนะคะ ให้เป็นว่าสีสุภาพ แล้วก็อยู่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นแนวสีดำสีไว้อาลัยนะคะ เอาสบายๆใส่ได้หมดนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินเข้มก็ยังได้นะคะ เนี่ยนะคะ สีเทาเข้มหรือสีดำเลยก็ยังมีเนี่ยนะคะ ใส่ได้หมดนะคะ JeezzyYก็นำเสนอให้ชมในสไตล์ที่เคยใส่เคยใช้มาแล้ว แล้วก็ได้เรื่อยๆนะคะ เนี่ยสำหรับวันที่เออออกไปไหนมาไหนก็ยังใช้ได้ก็ยังถือว่าไว้ทุกข์ เพราะกางเกงเราก็ใส่กางเกงสีดำหรือว่าเป็นนุ่งผ้าถุงดำอย่างนี้ก็ได้สบายมากเลยนะคะ ก็ไม่ถือว่าผิดกติกาใดๆ เพราะว่าปิดแขนนะคะ ปิดแขนปิดบ่านะเนี่ยนะคะ อย่างเงี้ยออกไปไหนได้เลย ก็เป็นแนวทางพูดคุยกับเพื่อนๆ ถ้าออกไปงานออกไปโบสถ์เนี่ยนะคะ เราก็ติดเข็มกลัดนิดนึงว่าเป็นช่วงไว้ทุกข์เนี่ยนะคะ โบเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีทำขายเป็นรูปเข็มกลัดแล้วไม่ต้องมาใช้ ริบบิ้นแล้วนะคะ อย่างเนี้ยถ้าเราไปโบสถ์ไปวัดเราก็ต้องใส่สีขาว หรือก็สีขาวลายดำอะไรอย่างนี้ก็ง่ายๆนะคะ ถ้าไปงานก็อย่างนี้นะคะ ทุกๆท่านก็จะเห็นแล้ว ทุกท่านมีประสบการณ์การไปงานกันมาแล้ว วันนี้JeezzyYก็เล่าให้ฟังพูดคุยกันพอสังเขปชื่นชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์มาเป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้คงคุยเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ